นี่คือเสี้ยนตึกแหพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งกันเด้อบาดนี่ หนองใหญ่ กำลังสิได้ปลา นี่ กำลังสิได้ปลาม้วนเขา เถือกแล้วแม่นบ่ เถือกแล้วพี่น้องเถือกแล้ว
ถึกแล้วถึกแล้ว
เถือกแล้วบักข้อใหญ่บาดนี่ กำลา โพูนโพูน เอาขึ้น เอาขึ้นแบบบันคำเกิงด้วย
เอาขึ้นแบบ คำเกิง
แบบคำเกิง อ้าวพี่น้องเอ้ยมาคักแถวบ้านนี่ อย่าเก่ง
เอาดึงแหเลย
วาน สิตึกเอาปลาดุกก็ได้ปลาคอ
ดึงแหเลยนี่
เออไปดึงแหซอยกันดึงแหซอยกัน
ดึงแหดึงแหดึงบ่ได้ดึงปลาคอดอกเอา เจ้าเอาแห
เออ
หนักมันหนัก
นั่นหาสิได้ก็บ่ยาก มึงบ่ ปัดแต่นี่
นี่เอาขึ้นแบบคมเกิงเลย
ขึ้นแบบคำเกิงเลย
แต่บ่ได้สิรุด
เอามาเบิ่งใกล้ๆเบิ่งกันนะ
มันสิรุดลงอีก
โอ้
โอ้
ใหญ่ๆ
ย
ได้เป็นโลแล้วครับพี่น้องเอ้ย มึงยากบาดนี่
ใส่แล้วนั่นมา
มักนี่บ่ออกแหเขาดู
บักนี่ละ เออ
นี่โพ่นบาด้
โอ บาทนี่หนักตึงเลย
ตาย เย็ดแม่มึงบาดนี่
เอาละบกวาบ
เยี่ยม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 อ้าวได้แล้วพี่น้องบาดนี่
เข้าซะก่อนบาท
เออ
ได้บักนี่แล้วเข้าว่านสักก่อน นี่คำเด้อ
ทำแล้วบ่วานสิ
โอ้ได้อีหลีเว้ยตาม
เออ
มันก็มาตายอยู่ห้องมันออกนี่ละ
ว่าแล้ว ไปว่านผงแห้งสีได้ตัวใหญ่ นอพี่น้องนอ เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง ได้แล้วบาดนี้ปลาคอใหญ่ ปลาคอเถ่า เฮ้ยคัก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 
ปลาคอใหญ่ตัวนี้
นี่แหละครับพี่น้องการหาอยากหากินของพี่น้องบ้านนอกขอกหน้าเฮา บ่คืออยู่ในกรุงในวังแล้วตึกแหน้ำหนองสาเก่านี่
สะอาดสะอาดอยู่เด้อว่าติบ่สกปรกเด้อว่าติ
บ่ได้สกปรกคืออยู่ใน เมืองในกรุงเด้ พุ่นบริเวณขอบสาพุ่นพี่น้องเอาให้เบิ่ง เอิ้น มีแต่กกยูคา สองขอบข้าง
ปลาดุกก็มีอยู่ว่าติเฮ้ยบ่เอาเลย
ปลาดุกก็มีบ่ได้เลย เอาปลาคออย่างเดียว
ปลาคอตัวนี้เห็นแต่หัวคอหรอก